สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย จัดงานสมัชชาคนพิการแห่งชาติ และประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ นายชูศักดิ์จันทยานนท์ นายกสมาคมคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย กล่าวรายละเอียดความเป็นมาของงานสมัชชาในปีนี้ โดยนางสาวสราญพัฒน์อนุมัติราชกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นประธานกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ พร้อมทั้งคณะกรรมการบริหาร นายชูศักดิ์จันทยานนท์ นายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย นายสุชาติโอวาทวรรณสกุล นายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย และอุปนายกสภาคนพิการคนที่ห้า พร้อมด้วยสมาชิกของสภาคนพิการเข้าร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียง
ถือว่าเป็น มิติใหม่นะครับของวงการคนพิการเลยนะครับที่ผมพยายามที่จะรวบรวมนะครับความสามารถของคนพิการในแต่ละประเภทเนี่ย น้องๆเหล่านี้นะครับมีความสามารถทำอะไรได้บ้างถ้าคนพิการลุกขึ้นมาทำงานพวกนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำงานคนพิการด้วยกันเนี่ยจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยเกิดเป็นงาน ผมก็เลยตั้งชื่อว่า ดาว Organizer นะครับซึ่งก็มีโลโก้มีอะไรชัดเจนนะครับแล้วใช้สโลแกนก็คือนะครับ อีเวนต์นะจบครบโดยคนพิการนะครับอันนี้คือเป็นที่มาที่ไปครับก็จากการที่เราก็เลยแบบ เอาละเรียกน้องๆที่เป็นเด็กพิเศษเหล่านี้นะครับมาทดลองก่อนนะครับอย่างจากงานเล็กๆก่อนเช่นเราจัดงาน สามสิบสี่สิบ คนเนี่ยนะครับก็ให้เขาลองถ่ายรูปดูลองถือกล้องดูนะครับถ้าบางคน ถือกล้องแล้วปรากฏว่าเอ๊ะไม่ชอบบางทีก็ไปนั่งพักหายไปบ้างอันนี้แสดงว่าไม่ชอบละแต่ที่คนที่ชอบเนี่ย มีน้องอย่างน้องเมย์เนี่ยโอ้โหผมสังเกตเขาเขาเดินตลอดงานเลย จบงานเนี่ยผมว่าเขาเดินไม่ต่ำกว่าสิบกิโลอะนะครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยทั่วๆไปผมเห็นบางทีทำแล้วก็จะหยุดอะไรเงี้ยนะแต่น้องเหล่านี้ปรากฏว่านะครับเพราะว่าเราจะมีการใช้กล้องสามตัวหรือสี่ตัวเนี่ยนะครับก็จะมีสตรีมมิ่งนะครับในการที่ว่าตัดภาพไปกล้องนู้นกล้องนี้อะไรเงี้ยบางกล้องที่เรายังไม่ตัดเนี่ย แต่เขาไม่รู้หรอกว่าตัดหรือไม่ตัดแต่เขาก็จะเดินถ่ายตลอดเขาอย่างเงี้ยแหละครับนี่เราก็จะดูตัดจากศักยภาพของเขา อย่างโปรเจกต์เนี้ยที่จะทำสภาคนพิการเนี่ยที่แรกเขาบอกโอ้ คุณสุชาติไว้งานหน้าแล้วกันงานนี้คิดว่ายังไม่พร้อมหรอกผมบอกเฮ้ยถ้าคนเราเนี่ยการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่การตัดสินใจเนี่ยนะครับว่าทำได้กับทำไม่ได้ ถึงแม้เราคิดว่ามันทำไม่ได้แต่ถ้าเราตัดสินใจว่ามันทำได้เนี่ยผมว่ามันทำได้แน่นอนนะครับเขาก็เลยเชื่อมั่นว่าผมจะพาทีมตรงเนี้ยประสบความสำเร็จได้เขาก็เลยกล้าสามารถติดต่อนะครับที่สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นสมาคมที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องคนพิการนะครับทางด้านสติปัญญานะครับก็อยากที่จะให้ทางสังคมเนี่ยเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า บุคคลเหล่านี้มีความสามารถและสามารถที่จะนำไป ให้ท่านมีความสุขได้ด้วยครับติดต่อมาเอาที่ผมก่อนเลยก็ได้นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง สาม หนึ่ง ห้า เก้า เลยนะผมให้เบอร์ไว้เลยเพราะว่าในการที่จะขายครั้งแรกๆเนี่ยผมอาจจะต้อง present ให้เขาเข้าใจก่อนนะครับ